Nusa Penida เป็นอีกหนึ่งสถานที่ห้ามพลาดสำหรับการมาเที่ยวที่บาหลี ที่นี่จะมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย และมุมถ่ายรูปอันโด่งดังให้ทุกคนได้เก็บภาพสวยๆกัน หาด Kelingking Beach ที่มีหน้าผาเป็นรูปไดโนเสาร์ Paluang Cliff จุดชมวิวท้องทะเลที่สวยงาม และ Broken Beach อ่าวเล็กๆที่น่าทึ่งของธรรมชาติ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน วันนี้เราจะเดินทางไปเกาะ Nusa Penida นะฮะ ซึ่ง การจะไปที่เกาะนั้นเราก็จะต้องนั่งเรือ ข้ามไปยังเกาะก่อนนะฮะ สำหรับทริปนี้นะครับเราไม่ได้ใช้บริการ local guide ของเรานะ แต่ คือระยะทางมันสั้นผมก็เลยไม่ได้ใช้บริการ แต่ว่าเราจอง Grab Car ไว้นะฮะ นัดไว้เวลา เก้าโมง ตอนนี้ก็น่าจะมาถึงแล้ว อืม เดี๋ยว โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตาม Grab Car ก่อนนะฮะ แล้วเจอกันครับ
คนส่วนใหญ่
เจอรถแล้วครับทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดินทางออกจากโรงแรมเพื่อ มุ่งหน้าไปยัง ท่าเรือ ซานูพอร์ตนะฮะ ไปกันเลยครับ let's go จากที่พักนะครับเดินทางไปท่าเรือก็ประมาณ สิบแปด กิโลนะ ก็ไม่ไกลมาก เราไปแค่รับตั๋วนะฮะ เพราะว่าเราได้จองผ่านแอปพลิเคชันไว้แล้ว แล้วก็จ่ายตังค์เรียบร้อยนะครับ เป็นเรือเฟอร์รี่นะ เรือที่จะเข้าไปที่เกาะ นี่ครับทะเลฮะ ที่พักอยู่ติดกับทะเลครับ แต่ เราไม่ได้เดินไปที่ทะเลเมื่อคืน
เออไม่ได้เดินไปดูไม่
เนี่ยที่พักเราอยู่ติดกับทะเลเลยทุกคน แต่ไม่เห็นทะเลฮะ เห็นแต่สระว่ายน้ำ
ลืมเดินไปดู
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงทางเข้าท่าเรือแล้วนะครับ
อ๋อ
ถึงแล้ว
You have ticket ticket
Yes, I have ticket, but I
One line.
I will to go to uh, get ticket at Arkstone. Do you know Arkstone?
Bơ bơ
เดี๋ยวจะให้เขาไปส่งที่ บริษัทอาร์คสโตนนะฮะ
เดิน
ไปครับ เดี๋ยวเราไปรับตั๋วเรือก่อนครับ ท่าเรือที่นี่ค่อนข้างใหญ่นะทุกคน มีบริษัทขายตั๋วเรือ เต็มไปหมด เดี๋ยวเราต้องใช้เวลาระยะหนึ่งเลยอะ เพื่อหาบริษัท อาร์คสโตนนะ ภายในก็จะมีพวกร้านค้านะไว้นั่งกิน รอเที่ยวเรือนะครับ เจอแล้วครับทุกคนอาร์คสโตน เดี๋ยวไป รับตั๋วเรือก่อนครับ อาร์คสโตน I will to get a ticket.
You booking?
Yes.
What number?
อาร์คสโตน เอาเอาไอ้นั่นให้ ไป ไปไปไป ไปครับ I book
อันนี้ปะ
คลิป อ่า นะเขา yes
เขาถ่ายไม่ถึง
four four person
แย่
เขาก็จะดูข้อมูลการจองในแอปของเรานะ แล้วก็จะออกตัวเรือให้ ตอนนี้เขาเรียกขึ้นเรือแล้วนะครับ ไปเราเดินไปขึ้นเรือกันครับทุกคน ไปครับ เดินกลับไปทางที่เราเดินมาเมื่อกี้ เรือลำนี้มีผู้โดยสารค่อนข้างเยอะอยู่นะทุกคน นี่ไงตามเดอะแก๊งเนี่ยไป ที่นี่คืออาคาร terminal นะฮะ อาคารสำหรับรอขึ้นเรือ ไปครับ เนี่ยฮะเขาก็จะให้ เป็น สายคล้องคออย่างนี้ นะเพื่อให้รู้ว่าเราอยู่กรุ๊ปเรือลำไหนนะฮะ Four four person. One two three four. Yes, one way ticket. One way ticket. Yeah yeah.
นักท่องเที่ยวเดินไปเกาะเยอะมากนะฮะ ส่วนมากนะครับจะเป็น one day trip ซะมากกว่านะ ก็ไปเช้าเย็นกลับ เขาก็จะมีทริปพาไปท่องเที่ยวแต่ละเกาะแล้วก็แต่ละแห่งสถานที่นะ โอ้ยในนี้เย็น ข้างนอกร้อนมากวันนี้ฝนไม่ตก ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีสำหรับการไปเกาะนะ ไปแบ่งเป็นสองแถว Let's go! ขึ้นไปข้างบนนะครับ นะดูนักท่องเที่ยวนะครับ มีแต่ชาวต่างชาตินะที่นี่ ตั้งแต่มานะฮะยังไม่เจอคนไทยเลยทุกคนอ่าโอเคเขาให้รอฝั่งนี้ มีไหมที่นั่ง ไปเข้าไปข้างใน นี่คือท่าเรือซานัวนะครับ ท่าเรือสำหรับเดินทางไปเกาะนุสานะทุกคน ว้าว คลื่นสงบมากวันนี้ อากาศกำลังดีนะฮะ นี่ฮะเรือเป็นเรือเฟอร์รี่ย่อมย่อมนะก็มีหลายบริษัทเลยฮะที่มารอขึ้นเรืออยู่ที่นี่นะเหลือเวลาอีกประมาณยี่สิบนาทีนะฮะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังทยอยให้ผู้โดยสารนักท่องเที่ยว แต่ละลำนะฮะเดินขึ้นเรือไปขึ้นเรือแล้วครับนี่ภายในเรือนะ ที่นั่งก็แถวละสี่นะฮะ มีสองฝั่ง ร้อนมากครับทุกคน
ไหนไหนตรงไหนเหม็น
Yeah, I'm not pressing anything, I don't think. So. I think you might have to.
ถึงเกาะแล้วครับทุกคน หิวข้าวกันมากตอนนี้ ขึ้นเกาะปุ๊บเดี๋ยวหาร้านกินข้าวก่อนเลยนะ ไปครับเดี๋ยวขึ้นเรือก่อนครับทุกคน โอ้ยแดดวันนี้ร้อนมาก ไปครับโอ้ย โอเค thank you. Oh yeah, I rent already.
You ready?
Yes.
You ready? You you ready scooter or no?
Yes, I book already.
Oh, you ready book?
Yeah, already book. โอเค ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปติดต่อ เอา ติดต่อเอารถสกูตเตอร์นะฮะ พอดีเราจองผ่านคลุกมานะครับ ไปร้อนมากทุกคน โอ้ สวยฮะน้ำสีฟ้าเลยครับ น้ำใสมาก นี่ นี่ครับ Welcome to Nusa Penida. เมื่อมาถึงทางเข้าเกาะนะ ก็ต้องซื้อบัตรผ่านอีกนะครับทุกคน คนละ สองหมื่นห้าพัน รูเปียนะ
นี่ นี่รู้ไหม
นะฮะ นะฮะนั่งเรือมาแล้วนะครับ ถ้าไม่ซื้อตั๋วเข้าไม่ได้นะที่นี่ No. ว่า Yes, I already booked uh, scooter. Yeah. นั่งรอ
Halo, Padang Baik, gila manuk, Situbondo.
ตอนนี้ ผมก็ผ่านประตูเข้าเกาะมาแล้วนะทุกคน กำลังจะเดิน เท้าไป รับมอเตอร์ไซค์นะฮะ ผมจองผ่านคลุกไว้วันละ สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ มีเวลาในการเช่าก็คือหนึ่ง หนึ่งวันหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ น่าจะ ในแผนที่บอกว่าประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะ น่าจะอยู่ข้างข้างหน้านะครับ ไปครับทุกคนเราได้มอไซค์แล้วฮะ เดี๋ยวจะเอาสัมภาระไปเก็บไว้ที่ ที่พักก่อนนะ แล้ววันนี้เราจะเป็นรถทริปนะฮะ Let's go ถนนหนทางที่นี่จะค่อนข้างเล็กนะครับทุกคน ขับรถต้องใช้ความระมัดระวังถ้าเป็นรถยนต์ ก็อาจจะสวนกันลำบากนิดนึงนะ แล้วแล้วก็มาถึงที่พักแล้วนะฮะ ที่พัก จะมีทั้งหมดสามหลังนะครับตั้งอยู่ชายหาดเลยนะฮะ มาถึงเนี่ย เขาก็มีการทำพิธีทางศาสนาฮินดู นี่ฮะ ครับมาประจวบเหมาะเลยฮะวัน วันขึ้นบ้านใหม่อ่ะ นี่ฮะมีสามหลังฮะอยู่หน้าหาดเลยฮะมี มีเตียงชายหาดนะฮะ อยู่หน้าห้องพักเลยทุกคนนี่ ลงเล่นน้ำได้เลย น้ำใสมากครับ ไปเราไปเช็คอินที่พักก่อนฮะ
อาหารเช้าเขาบอกว่าให้กินในห้องไหม
So the one people get one food and one drink.
อ๋อ Breakfast เหรอ Fried rice มีข้าวผัด มีก๋วยเตี๋ยวผัด มีออมเล็ต มี scrambled egg มี poached egg นะครับ เสิร์ฟพร้อมกับมันฝรั่ง
Vegetarian? No?
No.
No?
No.
So,
No vegetarian.
oh yeah.
I can eat beef, pork.
Pork, everything.
Yes.
Good.
Uh, okay, fry one fry noodle. ถึงที่พักแล้วครับทุกคนโอ้ย ห้องพักเราอยู่ชั้นบนนะ เขาจะมีทั้งหมดสามหลัง มีชั้นบนกับชั้นล่างนะครับ พักชั้นบนนะ โหเข้ามาในห้องก็ เย็นสบายเลย ในห้องก็จะเป็นห้องเล็กๆนะฮะ นี่ฮะ เข้ามาในห้องฮะขวามือจะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็ เจอเตียง king size ภายในห้องก็จะมีทีวีนะฮะโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ตู้เย็นนะครับ นี่มีระเบียงด้วยครับทุกคน ข้างล่างไม่มีระเบียงนะบอกเลย นี่ฮะระเบียงกว้างขวางมากฮะ โหนั่งชมวิวได้เลยนะฮะ ข้างล่างไม่มีระเบียงนะ ถ้าใคร ได้มีโอกาสแวะมาพักที่นี่นะฮะ เลือกห้องข้างบนนะทุกคนผมแนะนำเลยนะ แนะนำให้เลือกห้องข้างบนนะ
This one, uh, like
สบายครับห้องข้างบน
English wood. This one. I don't understand.
แล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ติดกับตู้เสื้อผ้านะขวามือ ห้องน้ำค่อนข้างจะกว้างนะครับ กว้างครับ มีโซนแยกโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งนะฮะ โซนอาบน้ำนะฮะ อ่าไป ตอนนี้ขอ พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกัน ให้แดดร่มๆก่อนเดี๋ยวเจอกันครับบาย เดินออกมาหน้าที่พักลงชายหาดนะครับ เดินมาทางขวา เดินมาหาร้านอาหารนะครับทุกคน มีมีร้านใกล้ๆฮะ ชื่อว่าร้านคามาล่า นะครับ ทางเจ้าหน้าที่โรงแรมเขาแนะนำให้มาที่นี่นะ บอกว่ามีอาหาร ให้เลือกเยอะเลยครับ มีทั้งอาหาร local food อาหาร ตะวันตก ก็อาหารสำหรับ คนที่ ทานมังสวิรัติ นี่ปลาว่านกันนะ อ่านี่ฮะ โหบรรยากาศน่านั่งฮะริมทะเล นี่ฮะที่นั่งภายนอก แต่ตอนนี้ร้อนฮะไม่น่านั่ง เราจะไปนั่งด้านในกัน Selamat datang. Halo. ภายในร้านก็ จะ เย็นหน่อยฮะร่มๆ อ่าส่วนเรานั่งอยู่ที่นี่
จอดรถตรงนี้ได้เลย เดินกลับนี่เราตายแน่เลย
อาหารรสชาติดีฮะ
Apa mai kai kam
สั่งมาสี่อย่างนะทุกคน ใกล้หมดแล้ว อันนี้หมูกรอบ อันนี้เป็น แกงเคอรี่ ซีฟู้ดนะครับ อันนี้เป็นพิซซ่าหน้าหมูบาร์บีคิว
รุ่นเลย
รุ่นเลย
อันนี้จะเป็นหมี่โกเล้ง
ก็มดเลย
Udah.
อ๋อ
มันจุ๊บเบอร์
อากาศค่อนข้างร้อนนะ
เนาะ
เดี๋ยวข้างบน
หมูกรอบนะทุกคน ต้องใช้มีดหั่นนะ มีดหั่นยังไม่ออกเลยนะ ไม่รู้สักยันต์มาจากสำนักไหนนะฮะ หนังเหนียวมากฮะ หนังเหนียวมาก โอ้โห สักยันต์ ไม่รู้จากสำนักไหนนะ โอเค ไม่เป็นไรฮะ พอ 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 กิน กินทั้งอันเลย อืม อืม ไม่เสียเวลาด้วย
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย โอเค ทุกคนครับตอนนี้เรามาถึงจุด ถ่ายรูปอีกหนึ่งจุดนะฮะ Paluang Cliff นะครับ ซึ่งจะเป็น แหลมของภูเขานะยื่นออกไปทะเลนะมีลักษณะ รูปร่างคล้ายกับไดโนเสาร์นะ นี่นะ รูปร่างคล้ายกับไดโนเสาร์นะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้น กันนะครับ ถ่ายลงมาเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นคอไดโนเสาร์นะ ถ้ามีเวลานะถ้าไปทันนะเดี๋ยวจะไปถ่ายตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ก็เก็บ ภาพบริเวณนี้ไปก่อนนะ โอเคครับไปไปกันเลยครับทุกคน เรา เราโม้มาอีกสถานที่หนึ่งแล้วนะ ที่บอกเมื่อกี้ที่อยู่ใกล้ๆเป็นรูปไดโนเสาร์ พอมาถึงแล้ว ยังหาไดโนเสาร์ไม่เจอเลยเนี่ย เดี๋ยวไปดูข้างล่างนะว่า จะเป็นเหมือนไดโนเสาร์ไหม ไป อ๋อตรงนี้เหรอที่เขาถ่ายกันเนี่ย นี่ไงนี่ไง อ๋อนี่ไง นี่ฮะเจอแล้วฮะไดโนเสาร์ นี่ฮะไดโนเสาร์ครับเจอแล้วฮะไดโนเสาร์อ้าปาก นี่ไดโนเสาร์อ้าปากอย่างเงี้ย นี่ฮะ โอ้ เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนะ อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สำคัญนะก็คือเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามที่สุดนะฮะ ดูฮะ ตอนนี้ ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาชมพระอาทิตย์ตกดินกันนะ ตอนนี้มันยังไม่ตกนะ นะครับเดี๋ยว เราจะไปเก็บภาพความสวยงามของธรรมชาติที่อื่นกันต่อนะฮะ แล้วพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ สำหรับวันนี้ทริปของเราก็ จบแล้วฮะทุกคนไปอีกที่หนึ่งไม่ทันนะ มืดซะก่อนนะโอ้ถ่ายออกมาก็เลยไม่ได้ถ่ายถ่ายออกมามันไม่สวยไงก็เลย ไม่ได้ถ่ายดีกว่าก็เลยกลับฮะ ในระหว่างทางที่กลับก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมา ทางมืดมากฮะ ใช้เวลานานมาก ในการขี่มอเตอร์ไซค์นะ โอ้ แปดกิโลนะฮะแต่ใช้เวลาเดินทางครึ่งชั่วโมงนะ เพราะทางมันเป็นทางเขาแล้วก็คดเคี้ยวนะครับ เลยมุ่งหน้ากลับที่พักแต่ก็มาเจอร้านอาหารร้านหนึ่งที่ บรรยากาศน่านั่งนะฮะน่ากิน เป็นแต่ว่าเป็นร้านอาหารเวียดนามนะอยู่ข้างๆที่พักเลยนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศภายในร้านก็ โปร่งๆฮะโล่งสบาย อยู่ริมชายหาดนะฮะ สว่างมา เนี่ยมาดูภายในร้านนะฮะเป็นอาหารเวียดนามนะฮะแต่ มีเมนู หลายอย่างให้เลือกนะครับ นี่ครับคือเมนูอาหาร เยอะนะฮะรายการอาหารเยอะอยู่
ได้แต่ได้ดูช่าง
เปลี่ยนบรรยากาศ
แล้วเนี่ยเนี่ย
Ini ayam kampung
จากทุกวันที่เคยกินอาหารบาหลีมาทุกวันก็
ไก่
เริ่มจะเบื่อ
มีไก่
นี่อะไรนี่อะไร
สั่งอาหารเรียบร้อยเดี๋ยวรออาหารมานะครับแล้วเจอกันใหม่นะฮะ เจอกันอีกแล้วครับทุกคนตอนนี้ ก็กลับมาถึงห้องพักเป็นที่เรียบร้อยนะฮะพรุ่งนี้จะต้อง ออกเดินทางตั้งแต่เช้านะครับเพื่อกลับไปยังเกาะบาหลีนะ เรายังเหลืออีก หนึ่งวันที่จะต้องไปเก็บสถานที่ท่องเที่ยวให้หมดนะฮะ ก็คือฝั่งทางด้านใต้ของบาหลีนั่นเองนะฮะ สำหรับทริปในวันนี้ เราเก็บไปได้แค่สองที่ฮะ ฟ้ามันมืดไวไปหน่อยก็เลย ก็เลยต้องผ่านไปจบเลย
ไม่เป็นไรครับทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่กับอีกสี่สถานที่ท่องเที่ยวบาหลีฝั่งใต้นะครับ คืนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ฮะ บ๊ายบาย